สวัสดีค่ะ พบกับ IMCTNEWS Podcast ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยค่ะ วันนี้เริ่มกันที่ DeepSeek ซึ่งเป็น OpenAI ที่จีนเปิดตัวล่าสุด จากสตาร์ทอัพด้านปัญญาประดิษฐ์สัญชาติจีน กำลังสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อตลาดเทคโนโลยีโลก สะท้อนปรากฏการณ์และสถานการณ์การแข่งขันระหว่างมหาอำนาจสองขั้ว ระหว่างสหรัฐและจีน เป็นที่ชัดเจนว่าทั้งสงครามการค้าในยุคทรัมป์ในปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด และมาตรการควบคุมที่เข้มงวดของประธานาธิบดีโจไบเดนช่วง สี่ ปีที่ผ่านมา ไม่สามารถหยุดยั้งความทะเยอทะยานทางเทคโนโลยีของประธานาธิบดีสีจิ้นผิง แม้จะเจออุปสรรคบ้าง แต่นโยบาย Made in China สองพันยี่สิบห้า กลับได้รับชัยชนะครั้งสำคัญด้านการประชาสัมพันธ์ DeepSeek สร้างความตื่นตะลึงให้ตลาดโลกด้วยการเปิดตัวโมเดล เอ ไอ ที่มีต้นทุนต่ำ โดยใช้ชิปที่มีประสิทธิภาพน้อยกว่า ส่งผลกระทบต่อยักษ์ใหญ่อย่าง NVIDIA ของสหรัฐ และ เอ เอส เอ็ม แอล ของเนเธอร์แลนด์ พร้อมทั้งสั่นคลอนความมั่นใจของบรรดาผู้ประกอบการในซิลิคอนแวลลีย์ที่สนับสนุนประธานาธิบดีทรัมป์ จนทำให้ความเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีของสหรัฐถูกตั้งคำถามอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนความสำเร็จของ DeepSeek ยังบดบังความสำคัญของโครงการ Stargate เอ ไอ มูลค่า ห้าแสนล้านดอลลาร์สหรัฐ ที่ทรัมป์เพิ่งประกาศร่วมกับผู้นำวงการเทคโนโลยีอย่างแซมอัลแมน ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลัง OpenAI มาซาโยชิชอน จาก SoftBank และ Larry Ellison จาก Oracle เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม จนทำให้โครงการดังกล่าวดูเหมือนข่าวที่เก่าไปแล้ว และอาจจะกลายเป็นการลงทุนที่สูญเปล่า สถานการณ์นี้ส่งผลให้รัฐบาลจีนต้องเร่งสร้างความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจของตัวเอง ขณะที่ทรัมป์ได้รับบทเรียนว่าการใช้มาตรการภาษีเพียงอย่างเดียว ไม่สามารถฟื้นฟูนวัตกรรมเทคโนโลยีของสหรัฐ เพื่อรับมือกับภัยคุกคามจากจีนได้ และจำเป็นต้องมีนโยบายที่กล้าหาญกว่านี้ท่ามกลางการที่จีนกำลังทุ่มเทงบประมาณหลายล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อก้าวสู่การเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมแห่งอนาคตทั้งยานยนต์ไฟฟ้า เซมิคอนดักเตอร์ พลังงานหมุนเวียน หุ่นยนต์ เทคโนโลยีชีวภาพ การบิน รถไฟความเร็วสูง และ เอ ไอ แต่ทรัมป์กลับมุ่งเน้นนโยบายแบบเดิม ทั้งการขึ้นภาษี ลดดอกเบี้ยธนาคารกลาง และทำให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงค่ะ การเปิดตัวปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ รุ่นใหม่ของจีนที่เรียกว่า DeepSeek ซึ่งมีราคาถูกกว่า เร็วกว่า และเป็น Open Source ได้สร้างความตกตะลึงไปทั่วซิลิคอนแวลลีย์โดยทำให้หุ้นเทคโนโลยีลดลง หนึ่ง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐ และกระตุ้นให้ผู้เชี่ยวชาญเรียกการพัฒนาครั้งนี้ว่าเป็นช่วงเวลาแห่งสปุตนิกสำหรับสหรัฐ แต่โมเดลภาษา เอ ไอ ไม่ใช่พื้นที่เดียวที่จีนเป็นผู้นำในปัจจุบันการศึกษาวิจัยอย่างครอบคลุมเป็นเวลา ยี่สิบ ปีที่เผยแพร่โดย Australian Strategic Policy Institute หรือ เอ เอส พี ไอ ในปี สองพันยี่สิบสี่ คำนวณได้ว่าจีนครองตลาดสหรัฐใน ห้าสิบเจ็ด จาก หกสิบสี่ เทคโนโลยีที่สำคัญ เพิ่มขึ้นจากเพียง สาม เทคโนโลยีในปี สองพันเจ็ด ส่วนสหรัฐซึ่งเป็นผู้นำใน หกสิบ ภาคส่วนในปี สองพันเจ็ด ปัจจุบันกลับเป็นผู้นำในเพียง เจ็ด ภาคส่วนเท่านั้น เอ เอส พี ไอ จัดอันดับโดยอ้างอิงจากการวิจัยเชิงนวัตกรรม รวมถึงผลกระทบสูงที่ตีพิมพ์และจดสิทธิบัตรโดยมหาวิทยาลัยแห่งชาติ ห้องปฏิบัติการ บริษัทและหน่วยงานของรัฐ พบว่าจีนโดดเด่นด้านการออกแบบและการผลิตวงจรรวมขั้นสูง กระบวนการตัดเฉือนที่มีคุณภาพลักษณะเฉพาะสูง เครื่องบิน เครื่องยนต์ขั้นสูง โดรน หุ่นยนต์แบบฝูงและหุ่นยนต์ร่วมมือ แบตเตอรี่ไฟฟ้า พลังงานแสงอาทิตย์ รวมถึงการสื่อสารด้วยคลื่นความถี่วิทยุขั้นสูง ขณะที่สหรัฐเป็นผู้นำในด้านการประมวลผลภาษาธรรมชาติ การคำนวณด้วยควอนตัม และพันธุวิศวกรรมเท่านั้นค่ะ ยังอยู่กับสหรัฐแต่ว่าเป็นการเปิดเผยจากสถานทูตสหรัฐในกรุงมะนิลาของฟิลิปปินส์ค่ะ ที่ระบุว่าเจ้าหน้าที่หน่วยรักษาชายฝั่งและประมงจากฟิลิปปินส์ สหรัฐ เวียดนาม และอินโดนีเซีย กำลังเข้าร่วมการฝึกอบรมการบังคับใช้กฎหมายทางทะเลร่วมกัน โดยฝึกฝนเทคนิคการขึ้นเรือและการจับกุมที่เกาะมินดาเนาทางตอนใต้ของฟิลิปปินส์การฝึกอบรมระยะเวลา สอง สัปดาห์ระหว่าง สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ มกราคม เป็นส่วนหนึ่งของความพยายามระดับภูมิภาคในการเสริมสร้างความร่วมมือด้านการบังคับใช้กฎหมาย ท่ามกลางความกังวลที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับความขัดแย้งทางทะเลกับจีน หลังเกิดการปะทะและเผชิญหน้าอย่างตึงเครียดระหว่างเรือฟิลิปปินส์และจีนบ่อยครั้ง รวมถึงเหตุการณ์ล่าสุดที่เกี่ยวข้องกับเรือเวียดนามและอินโดนีเซียสำหรับความเคลื่อนไหวดังกล่าวเกิดขึ้นในช่วงที่จีนกำลังเร่งขยายกำลังทางทะเลเพื่อขยายอิทธิพลในแปซิฟิกและท้าทายพันธมิตรที่นำโดยสหรัฐในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาซึ่งจีนได้ส่งเรือรบและเรือยามฝั่งปิดกั้นฟิลิปปินส์จากแนวปะการังและเกาะสำคัญในทะเลจีนใต้ขณะที่เวียดนามกล่าวหาว่าจีนโจมตีชาวประมงสิบคนและอินโดนีเซียต้องขับไล่เรือยามฝั่งจีนออกจากน่านน้ำพิพาทถึงสามครั้งภายในเวลาหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ยังอยู่กับสหรัฐค่ะ ที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้สั่งให้พีท เฮกเซตซึ่งเป็นรัฐมนตรีกลาโหม ส่งแบบร่างระบบป้องกันขีปนาวุธ Iron Dome ภายใน หกสิบ วัน หลังจากที่ก่อนหน้านี้ทรัมป์ได้ลงนามในคำสั่งฝ่ายบริหารหรือ Executive Order ว่าด้วยการสร้างระบบป้องกันขีปนาวุธ Iron Dome ในสหรัฐ คำสั่งฝ่ายบริหารของทรัมป์ระบุว่าภายใน หกสิบ วันนับจากวันที่ออกคำสั่ง รัฐมนตรีกลาโหมจะต้องส่งสถาปัตยกรรมอ้างอิง ข้อกำหนดตามขีดความสามารถ และแผนการดำเนินการสำหรับโล่ป้องกันขีปนาวุธรุ่นต่อไปให้กับประธานาธิบดีสถาปัตยกรรมดังกล่าวรวมถึงแผนการป้องกันขีปนาวุธร่อนแบบวิถีโค้ง จัดขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง และขีปนาวุธขั้นสูง เร่งการติดตั้งเซ็นเซอร์ติดตามบนอวกาศแบบวิถีโค้งและความเร็วเหนือเสียง และพัฒนาและติดตั้งเครื่องสกัดกั้นบนอวกาศที่สามารถสกัดกั้นขีปนาวุธได้ในช่วงเร่งรัด นอกจากนี้คำสั่งดังกล่าวก็ยังเน้นย้ำว่าภัยคุกคามจากการโจมตีด้วยขีปนาวุธและการโจมตีทางอากาศขั้นสูงอื่นๆยังคงเป็นภัยคุกคามที่ร้ายแรงที่สุดที่สหรัฐเผชิญอยู่ค่ะ ปิดท้ายวันนี้กันที่การเปิดเผยของผู้สื่อข่าวสหรัฐอย่างทักเกอร์คาร์ลสันค่ะที่ระบุว่ารัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐในยุคของโจไบเดนอย่างแอนโทนีบลิงเคนเป็นผู้นำคณะบริหารของไบเดนที่แท้จริงโดยพยายามจุดชนวนให้เกิดสงครามระหว่างสหรัฐกับรัสเซียโดยเขาระบุว่าบลิงเคนทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อเร่งให้เกิดสงครามระหว่างสหรัฐกับรัสเซียซึ่งน่าจะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายนอกจากนี้คาร์ลสันเองก็ยังแสดงความมั่นใจว่าบลิงเคนเป็นผู้นำโดยพฤตินัยของฝ่ายบริหารไบเดนและมีบทบาทเป็นประธานาธิบดีในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาและพยายามผลักดันให้เกิดสงครามที่แท้จริงระหว่างสหรัฐกับรัสเซียค่ะทั้งหมดนี้คือ IMCTNEWS Podcast กับ ห้า ข่าวเด่นประจำวันที่เสิร์ฟถึงคุณดิฉันสรัญธรแก้วเวียงชัยรายงานค่ะ